สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้พบกับ แรนดอม อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ใครคนโสดนะคะ เอาใจคนโสดบ้างช่วงปลายปีนะคะ ใครจะมาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ ลักษณะของเขาเป็นอย่างไร ไม่รู้เราเคยเล่นแล้วมั้งนะคะ ใครจะมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณดีกว่านะคะ ใครจะมาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณมาดูกัน เขาตั้งใจหล่นหรือเปล่า King of Wands 6เหรียญนะคะ จะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ 5 ปี 10 ปีขึ้นไป หรือเขาเป็นระดับคิงแล้วอะเขาอยากมาดูแล take care คุณ ว้าว The Fool เขาโสดจริงด้วยนะ ทำไมถึงโสดเนาะ <laughs> อายุมากแล้วทำไมถึงโสด เขาอาจจะเป็นคนที่จะเป็นรักครั้งใหม่ชัดเจนเนี่ยนะเป็นรักครั้งใหม่คุณจะได้แฟนที่แบบว่าอายุมากกว่านะเน้นคนอายุมากกว่านะคะ หรือไม่ก็ต้องแบบน่าต้องมี40อัพอะนะ3เหรียญโอ้โหเขาจะมาเป็นแฟนที่แท้ทรูของคุณนะโอ้โหไพ่ดีมากนะคะขึ้น4ใบตรงกับ topic มากตรงกับ topic มากเลยเขาคือรักครั้งใหม่ของคุณเขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณทุกรูปแบบอันนี้คือ9ไม้เขาเป็นคนที่ตามส่องตามดูชีวิตคุณอยู่ตอนนี้ด้วยนะคุณอาจจะไม่รู้นะเป็นคนที่5ถ้วยเป็นคนที่เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องราวความรักเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เยอะนะเป็นคนที่แบกรับหรือเป็นนักแก้ปัญหาเป็นคนไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาหรือเขาเป็นคนทำงานหนักนะได้นะคะ9ไม้แล้วก็อะไรอ่ะ8ดาบโอ้โหแต่เขาค่อนข้างมีกำแพงเป็นคนเปิดใจยากรักคนยากนะคนคนนี้เปิดใจยากรักคนยากแต่เขาก็รักคุณเขาจะเป็นแฟนที่ดีนะคะเขาต้องการความชัดเจนนะหรือเป็นคนที่ชัดเจนนะถ้ามีแฟนแล้วก็จะบอกว่ามีแฟนแล้วเป็นคนที่ไม่ใช่คนโลเลและเป็นคนที่ take care ดูแลคุณดีด้วยนะคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้คุณสลับเพศเอาเลยนะ5เหรียญแต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีปัญหานะในด้านของ financial นะ การงาน อุปสรรคในชีวิตนะ แปดดาบ มีปัญหานะคะ Page of Wands แต่เขาก็ไม่เคยบ่นนะไม่เคยย่อท้อนะเขาเป็นคนแบบขาลุยนะคะขาลุยไม่กลัว นะขาลุย Page of Wands ไม่กลัวอุปสรรคไม่กลัวปัญหาไม่กลัวการเริ่มต้นไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง The Sun อาจจะเป็นคนที่หน้าตาแบบเด็กกว่าวัยอะไรอย่างเงี้ยนะได้นะหน้าอ่อนกว่าวัยเป็นคนสดใสร่าเริงนะตัวเขา นี่คือรักครั้งใหม่ของคุณ เขามีความเป็นเด็กในตัวสูงอะไรเงี้ย inner เขาแบบเป็นเด็กอะ inner child 8เหรียญเขาเป็นคนขยันนะ ลักษณะของเขาเป็นคนที่ขยันมาก สี่ดาบ เขาเป็นคนนิ่งๆนะ อาจจะไม่ค่อยปาร์ตี้สังสรรค์เข้าสังคมกับเพื่อนมากนะ เขาชอบอยู่เงียบๆนิ่งๆThe Tower ในชีวิตเขาอาจจะเจอเรื่องราวอะไรแบบปุบปับฉับพลัน อะไรบางอย่างหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเขาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะ9เหรียญ9เหรียญจริงๆมันเป็นในทิศทางที่ดีนะ คุณอาจจะเห็นชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ The Tower กับ9เหรียญนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลง แล้วอะไรอีก The Hierophant เขาเป็นคน เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม นะโอเค ลักษณะคนโสดนะคะคุณจะได้เจอเขา ผ่านสื่อโซเชียลได้นะ8ดาบ ผ่านการงานผ่านสื่อโซเชียล เป็นเพื่อนมาก่อนก็ได้เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็ได้เป็นคนที่เคยทำงานร่วมกัน3เหรียญกับ9ไม้ เคยติดต่อประสานงานกันเคยดีลงานกันผ่านสื่อออนไลน์เคยทำงานร่วมกันนะอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันเรียน อะไรด้วยกันนะทำ อะไรด้วยกันโปรเจกต์หรือว่า งานกลุ่มอะไรก็ได้นะถ้าเกิดคุณสลับเอาถ้าคุณเป็นนักศึกษามาดู ใต้สำรับเห็น Two of Pentacles แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ลังเลนะ เขาจะเป็นคนที่ ดูคนนานนานเปิดใจ นานรักอะไรเงี้ย นะดูละเอียดมากนะเป็นคนเนี่ยแล้วมันเด้งออกมาคืออะไรโอ้ Nine of Swords แต่บทจะตัดสินใจก็ตัดสินใจเร็วนะ King of ก็มีความนิ่ง มีความ King of Swords King Pentacle โอ้โห The Death Judgment เขามองว่าคุณคือโชคชะตาด้วยนะ ที่นำพาให้เจอกับเขา เขามองว่าคุณคล้ายๆ Destiny Two of Swords เห็นไหม คุณกับเขาอาจจะมีนิสัยคล้ายกันด้วยนะ เป็นคนแบบ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึก หรือเป็นคนที่แบบว่ามีกำแพง เปิดใจยาก รักคนยากคล้ายกันหรือเปล่า นะ เขามีความสับสน มีความลังเล คุณต้องปล่อยเขาไปก่อน Strength นะ ราศีสิงห์เหรอ King of Swords เจ็ดดาบ โอเค คนคนนี้จริงใจนะ ถ้าเกิดเขาจะเข้ามาแล้ว ถ้าเขาได้ตัดสินใจเลือกคุณแล้ว คนคนนี้เขาจะ พุ่งตรงมาที่คุณไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะ เหมือนเขามองว่าคุณคือคู่เขานะ Judgment นะ แล้วก็ที่บอกว่าทำไมเขาบอกไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าใต้สำรับ คนคนนี้ไว้ใจได้นะ ใต้สำรับเจ็ดดาบ Reverse ไพ่ค่อนข้างแบบ ตัวเขาเปิดพลังงานยากเหมือนกันนะ ใจเขาแบบเปิดยากเหมือนกัน เหมือนกับว่า มีความรู้สึกว่า พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะสตรองอ่ะ มาดูว่า ถ้าคุณ อยู่กับเขาแล้วแบบแนวโน้มนะคะ คนโสดนะ เนี่ย คนที่จะมาเป็นคู่คุณเห็นไหม ใช้เวลา คุณต้องรอคนนี้นานหน่อยในการตัดสินใจในการ อุ๊ย โอ้ยตกใจทุกทีนะคะ คือเป็นอะไรไม่รู้นะคะ มันหล่นหลายครั้งแล้วนะ คือโอ้ใจหายใจคว่ำคือมันหล่นแรงมากนะ การตั้งคือตั้งไม่ดีไฟ ใจหายใจคว่ำต้องเอานี้ดันไว้โทษทีนะคะ คุณต้องใช้เวลา คุณกับเขาใช้เวลามากที่จะ เขาดูเราละเอียด แล้วเขาก็ใช้เวลาในการตัดสินใจยาวนานมาก เพราะอะไร คนคนนี้อาจจะเคยเจ็บมา แล้วเขาเปิดใจยากอะ เลยดูคุณนาน นะ เนี่ยเขาตามส่องคุณเห็นไหม observer แล้วก็ TikTok นะ คือเขาต้องการเวลานะคนคนนี้ อาจจะอยากให้แน่ใจ deep knowing ใช่ไหมลึกๆแล้ว คุณกับเขาเนี่ยอาจจะรู้หรือเขาอาจจะรู้ นะว่าคุณคือคนที่ใช่ รู้อยู่แล้วว่าคือใคร คนคนนี้ใช่หรือไม่ ชัวร์หรือมั่ว